แถลงข่าวเตรียมจัดงาน International Sand Sculpture Festival สองพันยี่สิบสี่ Chonburi Thailand ISSF หรืองานเทศกาลประติมากรรมทรายนานาชาติครั้งแรกของประเทศไทย ผ่านการเล่าเรื่องของวรรณคดีในคอนเซปต์ป่าหิมพานต์ โดยภายในงานนั้นมีศิลปินปั้นทรายแถวหน้าของเมืองไทยนำโดย อาจารย์พลุ้ยชนาธิป ชื่นบำรุง Thailand Head Sculpture Artist ร่วมเป็นตัวแทนศิลปิน ปั้นทรายที่มีชื่อเสียงระดับโลกมาร่วมงานอีกมากมาย ที่จะมาช่วยรังสรรค์สร้างไฮไลท์ของงานอาทิสุดยอดเขาวงกตทรายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รวมด้วยดีเจพระกุ้งวรชาติธรรมวิจินต์เป็นพิธีกรในงานครั้งนี้
ครับก็สำหรับงานประติมากรรมทรายหรือเอ่อ ไอ เอส เอส เอฟ นะครับ International Sand Sculpture Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถือเป็นการจัดงานประติมากรรมทรายระดับโลกครั้งแรกนะครับในประเทศไทยนะครับ ซึ่งทางเรามองเห็นคุณค่าถึงการนำทรัพยากรนะครับที่มีอยู่ในประเทศนะครับ มาทำให้เกิดประติมากรรม แล้วก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับศิลปะทางทางด้านประติมากรรมนะครับ มาเข้าร่วมงานนะครับ
ค่ะ อย่างความพิเศษในครั้งนี้ก็คือเราได้นักปั้นจากระดับโลกที่ได้มาโชว์ผลงานในครั้งนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็มากกว่า สี่สิบห้า ผลงานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ตอบรับแล้วก็ประมาณสิบเจ็ด ประเทศนะครับผม คืองานนี้เนี่ยทางผู้จัดเองเนี่ยครับคาดหวังว่าอยากให้ตัวอีเวนต์หรือตัวงานนี้นะครับเป็นหนึ่งใน event calendar yearly calendar ของเมืองไทยนะครับ ก็คือปักหมุดว่ามาเมืองไทยทุกปีจะได้พบกับงานประติมากรรมทรายที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็ก็คือเป็นเชิญชวนนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้สนใจมาในงานนี้ครับผมภายในงานนอกจากจะพบกับตัวงานซึ่งธีมปีนี้เราเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์สัตว์ป่าหิมพานต์นะครับ แล้วเราก็จะมีท่านประติมากรรมประติมากรทั้งหลายจากชั้นนำนะครับ จากในในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ อย่างท่านอาจารย์พลุยนะครับที่มาร่วมงานกับเรานะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเขาวงกตนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ให้น้องๆหนูๆที่มากันกับครอบครัวนะครับ มามาเล่นกันนะครับ มีเวทีนะครับ เวทีแล้วก็มีศิลปินสับเปลี่ยนกันมานะครับ ตลอดตลอดงานนะครับ แล้วก็มีบูธขายของนะครับ คือมาเนี่ยมาชิมช็อปแล้วก็โชว์ในงานเดียวกันเลยครับตอนนี้เนี่ยต้องเป็นเครดิตให้ทางอาจารย์อาจารย์พลุยนะครับ เป็นเป็นคนเชิญศิลปินมานะครับ เป็นก็คิดว่าศิลปิน ระดับอาชีพนะครับที่แข็งแรงในเมืองไทยนะครับที่ทางด้านประติมากรรมก็จะมามามาร่วมงานนี้ครับ
ก็คอนเซปต์ของผมก็คือจะทำเกี่ยวกับหิมพานต์ซึ่งเป็นสัตว์มหัศจรรย์ในวรรณคดีของเราอะไรเงี้ยที่เราเห็นในในในจิตรกรรมฝาผนังหรือในวัดในอะไรเงี้ยแต่ว่าเราทำในรูปแบบที่มันเป็นแบบสมัยใหม่ขึ้นใช่เป็นทรายแล้วก็ในมุมมองของดีไซน์สมัยใหม่แล้วก็อะไรที่มันมีความพิเศษกว่าที่เราไปดูตามวัดหรือตามอะไรต่างๆนานาแล้วก็มันจะมีของต่างชาติก็คือก็เป็นสัตว์สัตว์ในเทพนิยายของเขาด้วย
ค่ะ เป็นทรายใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ collab ก็คือเราจะทำงานแยกแยกส่วนก็เป็นความใครของมันก็เหมือนเป็น
งานใครงาน ค่ะ
collab ก็เหมือนที่มันเป็นเป็นการวัดกับศิลปกันด้วยว่าศิลปินไทยก็จะก้าวไปสู่การเป็น international ก็คืองานมันก็จะต้องก็เหมือนก็แข่งขันไปในตัวแต่เราไม่ได้แข่งแต่ว่าก็เราก็จะสร้างสรรค์ให้มันแบบหมายถึงว่าก็ไม่ยอมกันอ่ะก็เขาก็คงจะมาปล่อยพลังได้เต็มที่เราก็ต้องปล่อยพลังเต็มที่หมายถึงใช่หมายถึงว่ามันก็จะต้องเต็มที่ในการงานที่มันออกมาที่มันแบบคือต่างฝ่ายก็ต่างศิลปินแต่ละคนคือมันมาหลายประเทศ
แล้ว ค่ะ
พอมาหลายประเทศเนี่ยแต่ละคนเขาก็อยากจะโชว์ศักยภาพหรือโชว์แบบฝีมือเขาเต็มที่ในการในงานครั้งนี้ที่มันรวมกันหลายประเทศแล้วก็เป็นการรู้จักกันด้วยเป็นการที่แบบได้ทำความรู้จักกันไว้แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ได้อะไรด้วยคือ
ค่ะ
Sand Sculpture มันคือการเหมือนกับ meeting รวมตัวกันแล้วก็ทำงานศิลปะร่วมกัน
อ๋อพี่มาจากทีม จี บี ซี นะคะ ของเราจะเป็นสนับสนุนด้านการตลาดค่ะ การตลาดต่างประเทศค่ะ
อ๋อค่ะฝั่งนี้แหละคะ
ค่ะ มาในทีมเดียวกันค่ะ
อ๋อโอเค
ก็ขอฝากทุกท่านนะครับ เพราะว่างานนี้เนี่ยเอ่ออย่างเมื่อกี้ทางเอ่อทางเอ่อฝ่ายสถานที่นะครับทาง Region พัทยาพูดว่าคืออยากให้ทุกคนนะร่วมเอ่อภูมิใจว่าเป็นงานงานของคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็เอ่ออย่างอย่างตัวบัตรที่เราจำหน่ายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี่ถือว่าถูกมาก กับการที่คุณจะต้องบินไปดูงานระดับ International Festival ที่ต่างประเทศเลยนะครับ วันนี้เราขนมามาแล้วให้คุณดู แล้วก็มันจะเป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็น Family Activity ที่ว่าจะพาลูกพาหลานมานะครับ แล้วก็มาพัทยาแล้วก็มางานเดียวจบเลยนะครับ มาก็คิดว่าขอให้เอ่อทุกท่านมามาร่วมสนับสนุนงานนี้ด้วยกันนะครับ เป็นเปิดเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตจริงๆครับเอ่อวันเริ่มวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ถึง สิบเก้า พฤษภานะครับ ส่วนส่วนซื้อบัตรนี่เราจะมีเพจนะครับ เพจของ ไอ เอส เอส เอฟ นะครับ แล้วก็การซื้อบัตรเนี่ยจริงๆ พรุ่งนี้เริ่มเริ่มซื้อได้แล้วนะครับ เพราะเราเปิดเว็บเพจเอ่อ skipper dot com นะครับ